สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้มาพบกับครูเฟิร์สในหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ค่ะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์สเป็นวันที่ สี่ แล้วนะคะ วันนี้ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับลิ้นค่ะ ประสาทรับรสนะคะ ก่อนเรียนรู้ครูเฟิร์สมีเพลง เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะ ใครจำได้นะคะ ช่วยครูเฟิร์สร้องแล้วก็เต้นไปพร้อมกันค่ะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคำสองมือขยำ ไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ ค่ะ เด็กๆทำตามครูเฟิร์สได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ประสาทสัมผัสที่สี่ คือลิ้นนะคะ ในวันนี้นะคะครูเฟิร์สมีตัวอย่างมาให้เด็กๆ สี่อย่างค่ะ เด็กๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือมะนาวค่ะ ที่สองนะคะคือเกลือค่ะ ที่สามคือน้ำตาลนะคะ และสุดท้ายคือน้ำดื่มค่ะ นี่นะคะครูเฟิร์สบีบน้ำมะนาวลงไปแล้วนะคะเด็กๆ นี่ครูเฟิร์สจะเทน้ำเกลือเทเกลือนะคะ แล้วก็เพื่อจะผสมนะคะกับน้ำเปล่าค่ะ ต่อไปมะนาวนะ เออไม่ใช่มะนาวค่ะเด็กๆ <laughs> น้ำตาล น้ำตาลนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ คนให้ละลายเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าครูเฟิร์สเทไว้แล้วนะคะ น้ำแรกที่ครูเฟิร์สจะเริ่มชิมนะคะ คือน้ำมะนาวค่ะ อ่า แก้วที่สองนะคะ คือน้ำเกลือค่ะ แก้วที่สามนะคะ คือน้ำตาลค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือน้ำดื่มค่ะ อ่ะครูเฟิร์สก็ชิมทั้งสี่รสเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเด็กๆลองทายกันดูสิคะว่าน้ำมะนาวมีรสชาติยังไงคะ เปรี้ยวเก่งมากค่ะเด็กๆและน้ำเกลือล่ะคะเด็กๆเค็มเก่งมากค่ะ น้ำตาลล่ะคะ หวานเก่งมากค่ะเด็กๆและสุดท้ายน้ำดื่มล่ะคะ จืดใช่แล้วค่ะเด็กๆทายถูกกันไหมคะใครทายถูกยอดเยี่ยมเลยค่ะ และเด็กๆนะคะก็ไปอัดคลิปมาให้ครูเฟิร์สด้วยนะคะโดยการยกตัวอย่างรสชาติมาห้ารสชาติค่ะใครอัดเรียบร้อยแล้วบอกครูเฟิร์สแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูเฟิร์สด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบเรียนวิชาภาษาไทยสองหน้าค่ะวิชาภาษาอังกฤษสองหน้าสำหรับวันนี้นะคะครูเฟิร์สต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย